สวัสดีครับพบกับป๋ามีนนะครับวันนี้ ป๋ามีนสอนขลุ่ยนะครับวันนี้เราจะมาสอนเพลงรถไอติมกันนะครับ ที่ใครอยากจะเป่าเพลงรถไอติมนะครับไว้ไปแกล้งเพื่อนนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวป๋ามีนจะแปะโน้ตไว้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับก็ไปดูกันเดี๋ยวป๋ามีนจะบอกไปทีละวรรคนะครับสำหรับใครฟังจบ1วรรคนะครับก็อย่าลืมกด pause นะครับกด stop กดหยุดวิดีโอนะครับแล้วก็ไปฝึกฝนวรรคนั้นให้แม่นก่อนนะครับหลังจากฝึกฝนแม่นแล้วก็มากด play อีกครั้งนะครับเพื่อฟังวรรคต่อไปนะครับเดี๋ยวปามินจะบอกว่าให้กด pause นะครับแล้วก็ฝึกซ้อมนะครับ เอาละครับเรามาฟังวรรคแรกกันก่อนนะครับวรรคแรกมีโน้ตอยู่3โน้ตนะครับ3โน้ตแค่3โน้ตเองฟังดีๆนะครับ อีกทีนะครับ มีซอนโดกดยังไงดูมือนะครับนี่เสียงมี ซอน โด ความยากของมันก็อยู่ที่เสียงโดนะครับนี่นิ้วก้อยคนนิ้วก้อยสั้นนิ้วก้อยยาวจะมีปัญหาตรงนี้นะครับฝึกฝนให้ดีนะครับ อีกทีนะครับมีซอนโดเดี๋ยวปามินจะเป่าให้ฟัง2ครั้งนะครับ อีกทีนึงนะครับ กดพอสแล้วซ้อมเลย ต่อไปวรรคที่2นะครับ ลาโดฟาเอาดูดีๆนะครับ ลาโดฟา ดูนะครับ ลา โด ฟา เดี๋ยวปามีนจะเป่าให้ฟังนะครับ ฟังอีกทีช้าๆนะครับ ใช้โดนี้นะครับโดสูงนะครับ พร้อมแล้วกดพอสแล้วซ้อมกันเลย วรรคต่อไปนะครับยากวรรคนี้จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ สามารถฝึกฝนกันได้นะครับวรรคสุดท้าย ดูนะครับ มันจะติดกันเยอะนะครับ ไม่ใช่วรรคสุดท้ายครับวรรครองสุดท้ายฟังอีกทีนะครับ วรรครองสุดท้ายนะครับ ลา ที ซอน ลา ที ลาทีซอนลาที เดี๋ยวป๋ามีนจะเป่าให้ฟังสองครั้งนะครับ ลาทีซอนลาทีอีกทีนะครับ กดพอสแล้วซ้อมเลย วรรคสุดท้ายมีแค่2ตัวโน้ตนะครับ เรโดเดี๋ยวป๋ามีนเป่าให้ฟังนะครับ เรโด ปล่อยนิ้วโป้งเสียงเรเรโด อีกทีนะครับ อีกทีนะครับ ได้แล้วกดพอสแล้วซ้อมเลย คราวนี้เราจะนำวรรครองสุดท้ายกับวรรคสุดท้ายมาเป่ารวมกันนะครับมันจะเป็น อีกครั้งนะครับ ลาทีซอน ลาทีซอนลาทีเลโด อีกทีนะครับ ลาทีซอนลาทีเล โด เดี๋ยวป๋ามีนจะเป่าให้ฟังสองเที่ยวนะครับ อีกครั้งนะครับ กดพอสแล้วซ้อมเลย เมื่อทุกคนซ้อมทุกโน้ตทุกวรรคแล้วนะครับทีนี้เราเอาทุกวรรคมาเป่ารวมกันนะครับ เดี๋ยวป๋ามีนจะเป่าให้ฟังทั้งเพลงนะครับ อีกครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับ กดพอสแล้วซ้อมเลย เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับเพลงรถไอติมนะครับสำหรับใครที่อยากจะฝึกซ้อม แล้วนำไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืม ฝึกฝนกันนะครับฝึกเยอะได้เยอะเป็นเร็วนะครับต้องฝึกฝนป๋ามีนแปะโน้ตไว้ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ป๋ามีนสอนเพลงอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับและใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของป๋ามีนก็อย่าลืมกดติดตามช่องป๋ามีนนะครับ Pa Meen Sitpachan นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Pa Meen Sitpachan ขลุ่ยก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้าครั้งต่อไป Pa Meen จะมาสอนอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ Pa Meen ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ้านสวน Pa Meen เปิดสอนดนตรีสำหรับทุกเพศทุกวัยทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากล ด้วยห้องเรียนที่เปิดโล่งและได้สัมผัสกับธรรมชาติ เน้นการสอนในรูปแบบของการรวมวงทำให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านมนุษยสัมพันธ์ และได้สนุกกับเพื่อนๆ ช่วยให้นักเรียนมีพัฒนาการในการเล่นดนตรีที่รวดเร็วยิ่งขึ้น ทั้งนี้อยู่ในความควบคุมดูแลของ Pa Meen Sitpachan และทีมงานทั้งคุณครูพี่โฟกคุณครูพี่นาย คุณครูพี่บ๊อบบี้ และสมาชิกของวง Pa Meen อีกมากมาย สนใจติดต่อที่ Facebook Pa Meen Sitpachan หรือโทรศัพท์ 0837020808 แล้วพบกันนะครับ